ฮะ
สวัสดีครับ
มันกินได้ไหม
กินแล้วโอเคแล้วอะ
มาครับพี่น้อง วันนี้มีซอยจุ๊คั้นเทนาสดๆ นะครับ แล้วก็จะมีเสือฮ้องไห้นิดนึงนะครับพี่น้อง สดๆ ตลาดเช้านะครับ ทันได้ช่ำนี้แหละ แต่ว่าไม่ทัน ไม่ได้ตับมานะครับวันนี้ จัดไป นั่นที่เสือฮ้องไห้ก็มีแน่ อร่อย เสือฮ้องไห้เป็นเสือฮ้องไห้วัวตัวผู้ครับ มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่
อาสิการแล้วนะ การเพิ่งอ่ะ การเพิ่งอ่ะ แค่เหลือก็มีเจ้ากัน กินข้าวนี่นะ
มีอ่ะ บอกให้กินเอามาไปต้องมี
มีอยู่ ยังหามา แม่น้ำกุ๊กเขา ชวนนะ
หมอมาจากไหน ไม่เป็นไร มาแล้ว เฮ็ดเตะได้ อันรู้ให้มันมี มีสองให้มีอีกอันเอียดละหม้อ ก็ มา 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 จัดลาย หาไหนกำลังถือหางหน้ามันเป็นอัน ไอ้หางว่าเปิ้นแทงมาเนี่ย ที่หนางมาอยู่นะ บ่าวสวยมากครับ จัดไป แน่ ก็ไม่ไปบ่าวปังบอกว่า จะไปเที่ยวบ้านหลังเรียกเขาเลยจะว่า นั่นเสียงให้มันนะ ไอ้หม่องก็มาต้องเกินเนาะ ยังเสียงหมดเลยกะ <laughs> เดี๋ยวกันเป่าเป่าก็ ซื้อคั้นเทนาสดๆ นะครับ เขาชอบกินผัก มาแอนมือสูงกำเนาะ นี่ก็ว่าแห้งหนาล่างวะ คันมืออยู่ อันนี้เหลี่ยมเกี้ยวแล้ว อันนี้เหนียวนิดนึงครับ แล้วอึ้งอ่ะ บ้านมันบอกว่าหัง เจ้าเนี่ย อ๋อ อันนี้มันเหนียวนะ กินจะนานฮอดอ่ะ หางอันนั้นน่ะ กับอันกับมา
กิน มันไม่ปวดหัวอีกนะ
นั่นสวยกินอยู่ <laughs> คำว่าก็บ่ ก็ตึกเมียนะก็ จิ้มก็คือ แต่ว่าไม่ขมนะ แบบจิ้ม มาแบ่งกัน เขาบอกว่าแค่ชื่อ กะได้ผมใจสัง ทั้งเหียได้ดอก
จ้า ที่นั่น
ที่นะ
บ่ได้ปาดเอาเนี่ย ที่นั่งโต๊ะอ่ะ โอ้โห น้ำสับเข้ามา <laughs> น้องสาวไม่รู้เข้ามา
รถกันมีปุ่มไก่เหรอ เอาโม่อันมีปุ่มไก่เหรอ แน่
ยังอ่ะ อันนั้นมันลายมันบ่เขียนอ่ะ เอาลายมาดีกว่า แล้วเกี่ยวน้องแอนมาด้วยเหรอ มาเหียงกันมึงมี ไอ้ เจ้าอิน เฮ็ดแต่อย่าละพัง ไวๆ น่ะ ၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းၵဵဝ်ႇလႆႈတႄႉ ယၢၵ်ႈဝႆႉတၢင်းႁၢၵ်ႇၵၼ်ၼႃႇ။ ၸေႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇၸေႃးလႄႈ မီးဢိတ်းၼႃႇ။ เมื่อวานให้น้ำพริก มันกินเข้าไปมันจะแบบว่า
เดี๋ยวไปตั้งตัวเจ๊ว่าเขาว่าส่งท่านถึงเพื่อนเดียวนั่นนะ
คำในมนจะป้อนบ่าวสวยนะฮะ <coughs> พร้อมยัง ในเสือร้องไห้ นี่ครับ ก็เหมือนน้องชายคนหนึ่งเนาะ เพราะว่าของอร่อยมันก็ต้องแบ่งกันกิน คำพูดว่าตึงย่องตึงย่อง ลุงสารเนาะ
ขายไม่รู้
ฮะ
ขายไม่รู้
ขาย ขายอ่ะ เยอะท้อง นะฮะ ไปเปลี่ยนหลังคามานะฮะ เห็นหน้าอ้วนขึ้นนิดนึง เปลี่ยนกระเบื้อง เปลี่ยนเรียกมือเฮือนมา จัดให้หมดเลย นั่นแหละ หัวจานเด่นแบบเกี่ยวเลย ว่าก็ได้ก็กินนะมั้ง นี่ครับ ที่นี่ ให้เอาเสือสัตว์ครับ มันแต่สายหูกคนมาเรียกมันก็ใช้เอาดังๆ อย่างนั้นน่ะ อาย อาย ก็ใส่ข้างล่างแค่เล็กแทงนั่นน่ะ นี่ถึงกลางหัวหางเสียมนะครับ เอ้ย ได้ข่าวว่าเขาได้เปิดประเทศไทยกันแล้วใช่ไหมครับพี่น้อง วันที่ 15 ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่ามนก็จะต้องทำบัตรท่องเที่ยวเข้าไป เดี๋ยวดูอีกนิดนึงก่อนนะครับ อร่อยฮะ ได้ 10 มันได้บุหรี่เลยฮะ เนี่ย หลอกมันจะเป็นหลอกสีขาวแบบนี้ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะขมนิดนึงนะครับ รากมันจะอร่อยกว่านะครับ ในเดิมเคี่ยวได้อยู่
เคี่ยวได้
เหนียวด้วยนะ โอเคนะครับพี่น้อง มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ ก็จะลาพี่น้องก่อนนะครับ สำหรับคลิปคั้นเทนา แต่ว่านี้มันเป็นแบบนี้มันก็เลยเคี่ยวไม่ไหวนะครับเนาะ ขอบคุณมากๆ ที่ติดตาม แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
ครับ